สวัสดีครับ สมาชิก TaokaeYAI ทุกท่าน เมื่อวานมีข่าวดีเกี่ยวกับธนาคารออมสินพักชำระหนี้ลูกหนี้สินเชื่อบัตรเครดิตไปแล้วนะครับ มาวันนี้ธนาคารกรุงไทยก็ออกประกาศบ้างนะครับ โดยหน้าข่าวประชาสัมพันธ์มีใจความดังนี้นะครับ กรุงไทยให้ลูกค้าพักชำระทั้งเงินต้นดอกเบี้ยนาน 3 เดือน ยื่นผ่านเว็บไซต์และ call center อัปเดตวันที่ 2 เมษายน 2563 ก็คือวันนี้นะครับ ใจความสำคัญเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของใจความสำคัญให้ดูนะครับ เพราะถ้าอาจจะยาวเกินไป ธนาคารยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และได้ออกมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดธนาคารพักชำระหนี้ให้ลูกค้ารายย่อยและลูกค้าธุรกิจที่มีสถานะชำระปกติทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย นาน 3 เดือน ทั้งลูกค้าสินเชื่อบุคคล ได้แก่สินเชื่อ Smart Money และสินเชื่ออเนกประสงค์ 5 พลัส และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาท รวมทั้งสินเชื่อธุรกิจที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน 20 ล้านบาท โดยสามารถยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นี้นะครับ รวมทั้งมีการให้สินเชื่อกรุงไทยต้านภัยโควิด -19 ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2% ต่อปี คงที่ 2 ปีแรกวงเงินกู้ 20 ล้านบาท ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งปล่อยให้กับลูกค้าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมรถเช่า ร้านขายของฝาก ของที่ระลึกนะครับ โดยให้ลูกค้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทางเว็บไซต์ krungthai.com/covid19 นะครับ แล้วก็กรุงไทย Contact Center 02-111-1111 นะครับ โดยธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและติดต่อกลับภายใน 5 วันทำการ เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป ทีนี้เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆอีกทีนะครับ ลูกค้าบุคคลนะครับ ในส่วนของสินเชื่อบุคคล ลูกค้าทุกรายภายใต้กำกับเช่น Smart Money อเนกประสงค์ 5 พลัส พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนนะครับ ส่วนสินเชื่อบ้านถ้าเป็นลูกค้าทุกรายวงเงินกู้น้อยกว่า 3 ล้านบาท จะได้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนเหมือนกัน ลูกค้าที่มีรายได้ลดลงนะครับ มีดอกจัน 2 ตัว พักชำระเงินต้นสูงสุดนาน 12 เดือนนะครับ ลูกค้าธุรกิจนะครับ รายละเอียดลูกค้าทุกรายวงเงินกู้ไม่เกิน 20 ล้านบาท จะได้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 3 เดือน ลูกค้าที่มีรายได้ลดลง พักชำระเงินต้นสูงสุดนาน 12 เดือน ขยายระยะเวลาชำระหนี้ สูงสุดนาน 12 เดือนนะครับ แล้วก็มีการให้สินเชื่อกรุงไทยต้านภัยโควิด สำหรับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยที่แจ้งไปแล้วข้างต้น โดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือเริ่มต้นที่ 2% คงที่ 2 ปี วงเงินสูงสุด 20 ล้านบาท ฟรีค่าธรรมเนียม บสย. ค้ำประกัน 4 ปีนะครับ ตัวนี้ มาดูเงื่อนไขกันนะครับ ที่ข้างบนมีดอกจันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าทุกรายมีดอกจัน1อัน ลูกค้าที่มีรายได้ลดลงมีดอกจัน2อันนะครับ ดอกจัน1อันก็คือเป็นลูกค้าสินเชื่อที่มีสถานะชำระปกติ ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ และยื่นความประสงค์ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนนี้ ส่วนที่มีดอกจัน2อันนะครับ ก็คือต้องแสดงเอกสารรายได้ และเอกสารอื่นๆประกอบการพิจารณานะครับ ก็คือผู้ที่มีรายได้ลดลงนั่นเอง จะต้องแสดงเอกสารด้วยนะครับ ในการยื่นประกอบการพิจารณา ทีนี้มาดู ขั้นตอนการลงทะเบียนกันนะครับ นี่ครับแบบฟอร์มคำขอเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ จากสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ก็มีให้กรอกบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคล สินเชื่อที่ขอเข้าร่วมโครงการก็จะมีสินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อส่วนบุคคล หรือสินเชื่อธุรกิจ SME นะครับ ตรงนี้ก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล ในที่บัตรประจำตัวประชาชน หรือเลขที่เสียภาษีของนิติบุคคลนะครับ ชื่อผู้กู้ นามสกุล ชื่อผู้ติดต่อนิติบุคคล นามสกุล ผู้ติดต่อนิติบุคคล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล เวลาที่สะดวกให้ติดต่อกลับ อันนี้เราติ๊กไปนะครับ ถ้าสะดวกให้พนักงานเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับช่วงเวลาใด เสร็จแล้วก็ติ๊ก ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ส่วนที่2ก็จะมีให้กรอกเหตุผลนะครับ เหตุผลที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ก็คือโดนเลิกจ้าง รายได้ลดลงก็ว่าไปนะครับ ในส่วนที่3ก็จะมีให้อัปโหลดเอกสาร เอกสารที่จะให้อัปโหลดก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนพร้อมลงลายมือชื่อนะครับ ของผู้กู้ ตัวนี้เอกสารก็จะเป็น PDF หรือว่าเป็น JPEG ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพ คำร้องในการขอเข้าร่วมมาตรการ ตัวนี้ก็ต้องอัปโหลดแนบไปด้วยนะครับ โดยคลิกดูตัวอย่างเอกสารนะครับว่าคำร้องขอเข้าร่วมเป็นยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง คำร้องขอเข้าร่วมมาตรการ ข้าพเจ้านายวายุใจดีที่สุด เลขที่บัตรประชาชน ตืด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  มีเงินกู้ประเภท สินเชื่อบ้าน มีรายได้ต่อเดือนณปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 30,000 บาท มีรายจ่ายรวมทั้งสิ้น 12,000 บาท มีความประสงค์ขอรับมาตรการดังนี้ สินเชื่อบ้านขอพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือน ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นความจริงตามใบคำร้องนี้ ลงชื่อและก็เซ็นชื่อด้วยนะครับ อันนี้ก็อัปโหลดขึ้นไป เสร็จแล้วก็ติ๊ก ข้าพเจ้าขอรับรองข้อมูลว่าถูกต้องนะครับ ตัวนี้ติ๊กไปแล้วก็คลิกส่งปุ๊บตัวนี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้กรอกข้อมูลครับ มันก็จะขึ้นโชว์ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปรอ โดยธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและติดต่อกลับภายใน 5 วันทำการนะครับ เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลูกค้าสินเชื่อกรุงไทยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าสินเชื่อกรุงไทยอยู่ก็ติดต่อไปได้นะครับ ที่หน้าเว็บ krungthai.com/covid19 หรือว่ากรุงไทย Contact Center โทร 02-111-1111 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ TaokaeYAI ลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ